บินไปจีนราคา Low cost แต่ full service น้ำหนัก 23 กิโล เจนมาจีนรอบนี้ใช้สายการบิน Juneyao full service ที่ราคาดีมาก ๆ เพราะว่าเขามีบริการรวมให้หมดแล้วค่ะ ไม่ว่าจะอาหาร น้ำหนักกระเป๋า อย่างราคาที่เจนมาในครั้งนี้เนี่ย บินจากไทยไป shanghai นะคะ ราคาประมาณแค่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง น้ำหนักนี่คือให้มาถึง 23 กิโลเลยนะ ถือว่าคุ้มมาก ๆ ค่ะ บวกกับ carry on ได้อีก 7 กิโลช้อปปิ้งแบกของได้หนำใจเลย เครื่องบินลำนี้นะคะ เป็นที่นั่งแบบ 3-3 อาจจะไม่ใช่เครื่องบินที่ลำใหญ่มาก แต่ที่นั่งเนี่ยค่อนข้างจะโอเคค่ะ ไม่ได้แคบเกิน เข่าเนี่ยไม่ได้ชิดกันนะคะ ที่นั่งก็นุ่มสบาย มีหมอนให้ถือว่าไม่อึดอัดเลย ส่วนพนักงานนะคะ ปกติเนี่ยสายการบินจีนเจนจะว่า service เขาไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่าสายการบินนี้ถือว่าน่ารักนะคะ ส่วนเก้าอี้นะคะ ไม่ได้มีจอส่วนตัวนะ เดี๋ยวเรามารีวิวอาหารกันบ้างดีกว่าค่ะ เจนมา2 flight นะคะ flight ขาไปกับ flight ขากลับ ขาไปเนี่ยจะเป็นช่วงตอนเช้านะคะ จะได้เป็น box set แบบนี้ ส่วนรอบขากลับนะคะ เป็นรอบดึก อันนี้ก็จะได้เป็น box set ขนมนิดๆหน่อยๆ ส่วนเวลานะคะ เครื่องบินเนี่ยถือว่าบินตรงเวลากลับตรงเวลามาก ถึงเป๊ะทั้งไปและกลับเลย โดยรวมถือว่าราคาดีคุ้มค่ามาก ใครกำลังไปจีนนะคะ แนะนำสายการบินนี้กด save ด่วนค่ะ